อย่าประมาทมาดแมนคือผู้มารมาผจญ ขอจงเอาศรัทธาของตนเข้าต่อสู้ ประดุจสำเภาออกจากอ่าวอู่สู่ทะเลใหญ่ ถึงจะมีคลื่นลมระดมใสมิย่อท้อ เอาสติปัฏฐานมาต้านต่อ ทัดทายไม้เรือตรง เอาพระสมาธิอันมั่นคงมาช่วยฉุดเอาสติตั้งเป็นอาวุธเข้าผจญ เอาปัญญาเป็นกำลังพลเข้าพิชิตอย่าได้ย่อท้อต่อปัจจามิตรคือหมู่มาร พ่อจงล่วงเอาพระนิพพานเป็นที่ตั้ง ห้ามให้พ้นพ้นวางวัฏสงสาร ขออำนาจผลละศีลผลละทานอันเกรียงไกร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาล ให้พ่อนางได้รับพรสี่ประการสุขประเสริฐอายุวันโนสุขังพลังเถิดตลอดกาลนาน ประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชน เจริญสุขเจริญผลเจริญพันเสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย เจ้านาคประสงค์สรรพกุศลใด ขอจงสมประสงค์เถิด ชัยยะพุทธัง ชัยยะธัมมังชัยยะสังฆังอายุวันโนสุขังพลังเถิด ขอเชิญบรรดาญาตินั่ง